ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น16อีกแล้ว ซึ่ง เป็นแนวทาง 16 กรกฎาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับแนวทางหลักหน่วยบน 26104 26104 เบ่งปัน5ตัวนะท่านผู้ชม เบ่งปัน5ตัว ให้พิจารณา จากฝั่งซ้ายไปขวา จากฝั่งซ้ายไปขวา ต่อไปครับผม จับคู่ ชุมแพจับคู่ล่าง 07 3 สูตร แล้วก็อีก2สูตรชู1กับ2จับคู่17 27 17และก็27ต่อไปครับผมใบนี้ครับกรวยใจ กรวยใจ ก็แบ่งปันแนวทาง สูตร2ตัวบน ก็แบ่งปัน36 38 56 58 37 57 36 38 56 58การ37 57นะท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ยอกแหง สูตร เก่า ก็อดีตผ่านมีหลุดบ้างนะ ในท่านใหม่นี้ครับผม แบ่งปัน 817 817 ยอกแหงสูตรเก่า ท่านผู้ชม ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นทานชุดล่างตรอง8ชุด43 63 44 64 45 65 46 66นะท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทาง8ชุดล่าง8ชุดล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ ครับผมขุนเดช เบ่งปานทานรวมล่าง6 7 8 6 7และก็8ก็แบ่งปัน3ตัว แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผม ใบนี้ครับชุมแพ สอนอล่าง เบ่งปัน1 2เบ่งปัน1และก็2นะอดีตผ่าน แนวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน1กับ2 1กับ2ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ใบเอ็น2สูตร10หน่วย สูตรที่1และก็สูตรที่2สูตรที่1และก็สูตร ที่2สูตรที่1 490สูตรที่2 0126ก็ชน0 0 0ตัวต่างก็คือ49กับ126นะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับ X นา X นา แนวทางวิ่งบนล่างนะส่วนนี้ก็เป็นอดีตที่ผ่านมาอดีตที่แล้วผ่าน9 91 ผ่าน9 3 9 2 ผ่าน 3 ผ่าน 0 3 5 2 ผ่าน 0หลักหน่วยล่าง อดีตที่แล้วผ่าน9หลัก10ล่าง ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผม เบ่งปัน1 7เบ่งปัน1แล้วก็เบ่งปัน7ก็เบ่งปัน2ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ชุดเดียวล่าง กันบนด้วยนะคม เบ่งปัน9 5เบ่งปัน9 5เบ่งปัน9 5คู่เดียว คู่เดียว คู่เดียวล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ x นา เด่น1กับ2เด่น1แล้วก็2เด่น1แล้วก็2ต่อไปครับผมใบนี้ ชุมแพ เบ่งปัน10หน่วยล่างแบบ5ตัวนะ ก็แบ่งปัน1 2 3 4 5 1 2 3 4 5อดีตก็ มีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้าง แนวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน1 2 3 4 5เบ่งปัน5ตัว ต่อไป ครับผมคนสุราษฎร์ คนสุราษฎร์ เบ่งปันหลักร้อยสิบหน่วย เบ่งปันแนวทางหลักร้อยสิบหน่วย อดีตที่ผ่านมาก็ ผ่านนะท่านผู้ชมอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม เบ่งปันอีกแล้วนะ หลักร้อย0 3 5 6 7 หลัก10 2567หลักหน่วย23ท่านผู้ชม อดีตที่แล้วในทันที่แล้วก็หลุดหลักหน่วยนะ ก็มีหลุดมีผ่านบ้างในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันหลักร้อย5ตัวหลัก10 4ตัวหลักหน่วย2ตัว ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เน้น503 903 905 503 903 905ก็แบ่งปัน3ชุดแบ่งปัน3ชุดให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เด่น2ตัวบน V16 02 04 07 08 22 24 27 28 62 64 67 68 82 84 87 88นะรักเกตเกี้ยวสิริ รักเกตเกี้ยวสิรินะเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ชุดเต็ม10หน่วย ชุดเต็ม10หน่วยแบบ4ตัว ก็อดีตก็มีผ่านนะท่านผู้ชมนะ เต็ม2ตัวบน แนวทางใหม่นี้ก็ แบ่งปัน เต็ม1เต็ม3เต็ม5เต็ม6แบ่งปันเต็ม1เต็ม3เต็ม5เต็ม6นะท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ เทพบันลือสูตรขั้นเทพ เทพบันลือสูตรขั้นเทพ ก็แบ่งปัน แนวทาง10หน่วยบน10หน่วยบน1 2 5 8 9 1 2 5 8 9จับคู่1 2 1 5 1 8 1 9 2 5 2 8 2 9 8589 9511228899 นะเทพบันลือ สุขขั้นเทพเจ้าของแนวทาง อดีตก็ผ่านนะอดีตก็ ผ่าน2สูตรนะ10หน่วยบน ต่อไป ครับผม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง เทพบันลือ เบ่งปันแนวทางบนล่าง0กับ5และก็มักรวมคู่เดียว05 05 50ก็เป็นแนวทาง วิ่งบนล่าง2สูตร0กับ5นะ เทพบันลือสู่ขั้นเทพ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางวันชัย หลักหน่วยแบบ4ตัวยาวนะ หลักหน่วยแบบ4ตัวยาว9 2 6 7 9 2 6และก็7ก็แบ่งปัน4ตัวนะ แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา หลักหน่วย อดีตที่แล้ว1489อดีตที่แล้วหลุดไป ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน9 2 6 7 9 2 6 7ท่านผู้ชม คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม